ทุกคน และนี่คือช่องที่ผมมีปัญหากับพี่เขา แต่ว่าไปดูช่องพี่เขาด้วยนะ
กลัวแล้ว เริ่มกลัว
ช่องพี่เขาก็เดี๋ยว
ตั้งแต่น้องเขาบิดมาผมเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คือแบบ
ช่องพี่เขาก็สนุก แล้วคนลาวมาได้ไงวะ ช่องพี่เขาคือเวลาอะไรอ่ะ สนุกมากเลยนะครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้โดนแล้วก็เถอะเพราะมีปัญหากัน เดี๋ยวก็ฝากไปดูช่องพี่เขาด้วยนะ เพราะว่าดูนี่ เดี๋ยว หยุดซะ เนี่ย ช่องพี่เขาคือชื่อ V A S V E N Q Q อ่ะ ให้เวลาเออจบละ อืม แล้วก็ดูโพสต์เขาด้วยนะครับ เขาจะไลฟ์ทุกๆ ไม่ก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ซึ่งคลิปสั้นก็มีนะ ไหนๆก็มาแล้วดูคลิปพี่เขาที่เก่าที่สุดดิ เดี๋ยวดูดิอันนี้อะไรอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมในรายการ
อืม
เซเว่นคิว นะครับผม
ไลฟ์ไปสามปีที่แล้ว
วันนี้เนี่ยผมจะมา
เอ้าสมยศนี่ลมอ่ะนี่ลมมาแล้วล่ะ อืมแล้วนี่คือไลฟ์ไลฟ์ที่เก่าที่สุดคือที่ เอิมห้าเดือนที่แล้ว ห้าเดือนที่แล้วผมยังไม่ได้ดูพี่เขานะครับ เพราะยังไม่ได้เจอช่อง ซึ่งไหนๆก็มาแล้ว แล้วเนี่ย อธิบายหน่อยละกัน วิดีโอของพี่เขาคือหนึ่งร้อยแปดสิบหกรายการเซเว่นคิวสวัสดีทุกคน ถ้าผมอ่าน อ่านหมดนี่ผมตายแน่นอน หน้าปกพี่เขาคือ แล้วถ่ายท่านทีวีแมนมาได้ไงวะ โกทูหนึ่งแสนเออมียอดติดตามสองพันเก้าร้อยห้าเอ่มสองพันเก้าร้อยห้านะครับ อืม แล้วดู live stream พี่เขาสิ ตอนนี้ก็ live stream อยู่นะนี่นี่
ประเด็นนะไม่ไม่กล้าไม่กล้าอะไรใครนะตอนนี้เนี่ยเออกลัวจัด
ดูพี่เขาด้วยนะ เดี๋ยวหอนเสียงหน่อย
พี่ครับถ้าผมเป็นคนลาวแล้วโดเนทให้พี่มันจะได้ไหมเพราะว่าผมใช้ธนาคารลาวน่าจะได้นะครับต้องต้องลองดูนะครับน่าจะได้นะเพราะเพราะไปไปสแกนไง
เนี่ยก็ประมาณนั้นแหละ ฝากมาดู live stream ช่องพี่เขาด้วยนะ
ได้ปะ น่าจะได้นะ
อย่าลืมล่ะ S V
ผมมีเชื้อ จีนจริงจริงเหรอ
E N Q ซึ่งเกมที่
ผมเองผมเองคนใส่เสื้อไอไก่เออใช่คนนี้แหละ
ที่พี่เขาเล่นอ่ะ
<laughs> คน
คือ map
คนนี้ที่ให้ของผมอะ
เกม Roblox map ดูนี่นะครับ เกมที่เขาเล่นก็คือเก้าสิบเก้าคืนแต่ผมขี้เกียจอันนั้น แล้วผมก็เป็นเพื่อนกับพี่เขาด้วย แต่ตอนนี้คืออยากเข้าร่วมนะ เกมที่ที่เขาเล่นก็คือดอเอ่อโนทิ้งไว้เพเชอร์แต่เล่นแค่อันเดียวปลูกผักเล่นทุกวันอยู่แล้วเก้าสิบเก้าคืนแล้วก็ อืมดอฮัสคอมูส แล้วทำไมคนเล่นน้อยจังวะแล้วก็เอ้ยนี่ไง กลางคืนที่สองเนี่ย เนี่ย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 แล้วก็ The Foundation แล้วก็เอิม อืม ผมจะเอาเฉพาะเกมที่พี่เขาเล่นในผมเท่านั้นนะ ต่อไปครับ Work at the Pizza อันนี้พี่เขาไม่ได้เล่น แกล้งอะไรเนี่ย ซึ่ง อืม แต่ผมจะ support พอร์ตพี่เขาอยู่นะถึงแม้จะไม่ได้ดูแล้วก็ตามเพราะมีปัญหาและอะไรและอีกหนึ่งลิงก์ โอ้มีเฟซบุ๊กด้วยเหรอ วิดีโอที่ยอดนิยมคือนี่ มียอดดูสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่นะครับ จะไปแปดพันเลยเหรอ อะไรจะเล่นจบหรือไม่น่าจะจบมั้ง แล้วก็ ก็รู้แหละว่าพี่เขาชอบสีฟ้าเขาดูหน้าปกดิ หน้าปกผมก็สีฟ้านะแต่ไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่ ของพี่เขาคือฟ้า ฟ้าสุดๆไปเลยอะ เอ๊ะ มีคนตอกอะไรเนี่ย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วย
You all will die แล้วก็ฝากดูข่าวเยอะๆด้วยนะครับจะได้ติดต่อ จะได้รู้ว่าเขมร สงครามไทยเขมรน่ะจบยัง แต่ผมว่าไม่น่าจบในปีนี้หรอก ซึ่งดูสิช่องแชร์แบบ เฮ้ยพี่พี่พี่มีอะไรเก้าร้อยบาทเฮ้ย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 ซึ่งคนที่เป็นแอดมิน
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ คือสวัสดีไปก่อนนะเผื่อคนดูเข้ามาใหม่ไง
มิน ของช่องนี้คือจีจีพี่จีจีเอเจนะครับ
ละ เหมือนเหมือนนั่งแบบนั่งอ่านแชทกับคนดูอะแบบนี้มันดีอย่างอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหม
คนนี้รวยจริงนะครับ เคยให้ผลไม้ผมมาเออ
เรา เอ เอฟ เค แล้วเราก็นั่งคุยกับคนดู
หนึ่งพันล้านหนึ่งหมื่นล้านตอนนี้มีหนึ่งพันหกร้อยล้าน
เปิดประมูลนะประมูลรหัสเป็นคิว
แล้วก็พี่โมชิแล้วก็
โอ้โหประมูลกันซะละ ใจเย็นๆเด้อ
เอ่ออ่านที่ไม่ออกภาษาอังกฤษ
เออ ใจเย็นใจเย็น
กูชูกูชู
ขอแลกได้ไหม
อะไรเนี่ยแบ็คโบ
แลกอะไรอ่ะ
ซิมาบอยซิกมาบอย
<laughs> ผมไม่ได้รับแลกอะดิ
ซิกมาบอยเขียนผิด
แลกอะไรอ่ะ
แล้วก็ นะครับ แล้วก็มีซื้อ
ถ้าสัตว์โอ้โหน้องน้องน้องสัตว์สัตว์เอาเป็นแบบ
สปอนเซอร์นะครับ
ต่อเต่าวอแหวนกันลันได้ไหม
คือซื้อโดนี่นั่นแหละ
<laughs> ตกใจเหลือไปเห็นแชทเออสัตว์นี่คือตกใจเลย
อืม
เราให้ผล
ซึ่ง
ไม้แพงสุดเท่าไหร่ครับเออไม่แน่ใจว่าให้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เห็นสี่ร้อยล้านปะ
พี่จีเจเอ ต้น มาม่าต้มมาม่า
แลกสัตว์ แลกกับนกอินทรีอเมริกา
สงสัยพี่เขาชอบกินมาม่า
เขาจะ
ซึ่งพี่เซเว่นคิว
แค่สัตว์เหรอ สัตว์อะไรอะ
คิว
ถ้าสัตว์ติดบัฟอะไรอะ แอนบอมเหรอ
แล้วก็
<coughs> ผมก็ไม่เคยเก่งภาษาอังกฤษอะแอนบอม
ถ้าเขาไลฟ์อ่ะเขาจะมีเขียนกับเกาะ
เอาไปใส่ตู้สาธารณะ
กับว่า ตะลุยรวม
เรนโบว์
แมป
เรนโบว์ใช่ไหมหรือว่าเรนน
ท้าย
้องน้องคิดว่าเรนโบว์ใช่ไหม
ด้วยเสียงไลฟ์นี้มีเกย์ตลอดเลย
จะทับกับสถานะอื่นไหมครับ
ไลฟ์นี้มีเกย์ ตลอดเลย
เอออันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าเอาสัตว์ไปเข้าตู้อะแต่เหมือนว่าถ้าเราเอาสัตว์เข้าตู้มันจะรีปะ
ดูพี่เขาด้วยนะแอปไลฟ์มาสามชั่วโมงว่ะ
มันจะรีหรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าเราเข้าตู้มันจะรีเป็นตัวอื่นหรือเปล่า
แล้วก็โดเนทขึ้นเจอ ห้าบาท
พี่ฟังเพลงที่ผมให้ลิงก์ไปยังอะ
โอเค เอาไปจบคลิปไว้แค่นี้แหละ
ผมให้ไปในหลายๆครั้งแล้วเออยังไม่ได้ฟังนะครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปฟังนะ
โอเคติดตามพี่เขาดูพี่เขาเยอะๆด้วยนะคะ